นางจับใจธนโภคกราบนมัสการพ่อครูขอน้อมกราบเรียนถามค่ะ 1. วันที่ 31 กรกฎาคม 66 ดิฉันดูคลิป ที่นายแพทย์มนชัย พูดถึงที่เข้ามาผ่าตัด นายแพทย์มนชัยและแพทย์หญิงกานดา ท่านกล่าวโดยสรุปย่อๆถึงการผ่าตัดและอาการบาดแผลในบริเวณผิวหนังพ่อครู ท่านพ่อครูท่านพูดว่า ช่วงผ่าตัด บางอย่างยังอธิบายไม่ได้ แต่ผัสสะได้ในวงเล็บชีพจรของพ่อครู นะสัมผัส ไม่ได้แต่สัมผัสได้นะสัมผัส ดูวงเล็บชีพจรของพ่อครู ดิฉันกล่าวย้อนเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้ว พ่อทางสายเลือดของดิฉัน คือพ่อให้กำเนิดทางของคุณจับใจ ที่มีความโดดเด่นเช่น เคยเป็นนักเลง เคยเป็นทหารเกณฑ์เสนารักษ์ในวงเล็บทหารหมอ เรียนจบนักธรรมโท บ่อยครั้ง พ่อจะใช้ให้ดิฉันไปตามพระโพธิรักษ์มาเหาะให้ดูหน่อยโอ้โห บ่อยครั้งมันนะเป็นนักธรรมโท นะได้เรียนธรรมะมาแล้วก็เลยถือว่าพระอริยะพระอรหันต์ต้องเหาะได้อะไรอย่างนี้เนาะ บ่อยครั้งจะใช้ให้ดิฉันไปตามพระโพธิรักษ์มาเหาะให้ดูหน่อย ถ้าพระโพธิรักษ์ เป็นอรหันต์จริงต้องเหาะได้ ดิฉันเถียงพ่อว่า จิตวิญญาณของพระโพธิรักษ์ต่างหากที่เหาะได้ แต่พ่อก็ยังยืนยันตัวของพระโพธิรักษ์ต้องเหาะได้ ถึงวันนี้ดิฉันเสียดายที่พ่อไม่อยู่ในเล็บตาย มิฉะนั้นคงจะได้มาฟังคำยืนยันจากนายแพทย์และแพทย์หญิง และการอธิบายของพ่อครูถึงระบบการทำงานของจิต ช่วงผ่าตัด สอง ข้อถามดิฉันเข้าใจถูกต้องถึงการอธิบายของหมอพ่อครูว่า จิตอรหันต์เป็นดังที่พ่อครูอธิบายในคลิปใช่ไหมคะ อธิบายในคลิปว่ายังไงทุกคนก็ยังงงๆอยู่เนาะอาตมาก็ยังนึกยังไม่ออกว่าอธิบายว่าไงบางจำไม่ได้อะ สาม บั้นปลายชีวิตของพ่อดิฉัน ด้วยบุญบารมี ทำให้พ่อได้มีโอกาสมาศึกษาปฏิบัติธรรมกับหมู่กลุ่มชาวอโศก โดยเริ่มต้นอยู่ที่ Santi Asoke และส่งต่อมาอยู่ที่ชุมชนราชธานีอโศก อาดินดอนนี่เป็นน้องชายของ นั่นแหละก็เป็นลูกของพ่อคนนี้แหละเป็นน้องชายของจับใจเขา อาดินดอนเป็นผู้รับช่วง หลังจากนั้นพ่อเริ่มเข้มแข็งในวงเล็บจิตวิญญาณและได้ชื่อใหม่ว่าเจริญบุญ จากพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ไม่นานพ่อดิฉันก็ขอไปอยู่ที่เฮือนสุดชีวิตในวงเล็บชาปนกิจ ใช้สำนวนอย่างนี้เราไปอยู่ที่โน่นเราไปพักอยู่ เอาไปเผาไม่ใช่อะไรหรอก ก็ไปอยู่ที่เฮือนสุดชีวิตโรงเรียนชาปนกิจคือทำชาปนกิจไปแล้ว ปี 2551 ค่ะ ที่รายงานข่าวมาให้ทราบเพราะดิฉันภูมิใจกับหมู่กลุ่มชาวอโศกค่ะ อ้าวก็ทวนไปดูว่า คำอธิบาย ที่พูดกันกับหมอ ไม่ใช่หมอพูดอธิบายหมอพูด ถึงว่า ตอนที่ทำผ่าตัดอาตมาทำผ่าตัดเขาฉีดยาชา แต่ก็เห็นทุกอย่างทำอะไรอะไรก็ผ่าเขาก็อะไรอยู่ นะก็เห็นหมอทำอะไรอะไร อาตมาก็นอนเขาก็วัดมีเครื่องวัด ชีพจรวัดอะไรอะไรอยู่ ก็สงสัยกันว่า อาตมาทำไมเครื่องมันไม่ได้บอกเคลื่อนที่อะไรเลยมันอยู่ที่
50 ถึง 60
50 60มันก็อยู่ที่50 60อยู่นานนะ
ชีพจร 50
ชีพจร50 60มันไม่ได้ไป คือคนที่นี่อาการไม่ค่อยนิ่งเคลื่อนไหวตื่นเต้นโดยเฉพาะตื่นเต้นตกใจกลัวอะไรพวกนี้ ชีพจรมันก็จะเปลี่ยน ก็ไม่มีเลยนี่ เขาก็เลยรู้สึกว่า เข้าใจสิ่งที่จิตวิญญาณที่ได้ฝึกดีแล้วเนี่ย โอ้เพราะเขาทำผ่าตัดมาเยอะใช่ไหม เขาเป็นหมอผ่าตัดเขาก็คนผ่าตัดทุกคนกลัวกลัวมากเลย บางทีต้องฟังวางยาสลบอะไรอะไรพวกนี้ฉีดยาชาไม่พอ ต้อง ทำให้เขาสลบไป แต่นี่เขาก็ ประสบการณ์ของเขา นะหมอประสบการณ์ของเขา ส่วนรายละเอียดอาตมาไม่ได้ไป สำคัญมั่นหมายตามที่หมอเขาจะรู้สึกอะไรก็ไม่ได้ไป ทำความเข้าใจว่าเขาจะอะไร คืออาตมาถือว่าเป็นเรื่องสามัญธรรมดาของอาตมามันไม่มีอะไรพิสดารแต่เขาจะพิสดารกันจะรู้สึก ทึ่งรู้สึกอะไรอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเขาจะทำได้ อาตมาก็ขอขยายความจริงของเรื่องนี้นิดนึงแต่ว่า จิตที่ฝึกดีแล้ว จิตที่ได้ฝึกโดยเฉพาะอาตมาก็บอกความจริงมาแล้วว่าอาตมาเป็นอรหันต์เป็นโพธิสัตว์ถึงระดับ7อะไรเงี้ย จิตมันก็เป็นจริง จิตมันไม่ได้ หวั่นกลัวหรือว่าจิตมันไม่ได้วูบวาบ มีผลักมีดูดมีอะไรอะไรมันก็เป็นปกติ เมื่อเราจะไปทำให้เขาผ่าเขาตัดอะไรเขาจะทำอะไรอะไร ก็ไปถ้าเจ็บเราก็เจ็บก็ร้องโอย เพราะว่าอาตมาไม่ได้ไร้เวทนาอาตมายังมีความรู้สึกมีเวทนารู้สึกรับทำปกติเหมือนกับสามัญมนุษย์ มันมีถูกกระแทกถูกอะไรก็เจ็บก็ป่วยเป็นก็เจ็บก็ป่วยก็ปวดอะไรเป็นธรรมดา เขาฉีดยาชาแล้วไม่เจ็บแล้วก็อาตมาก็เฉยที่จะไม่มีอะไรก็จะทำไงก็ทำไป แต่คนธรรมดาเท่านั้น ขออภัยใช่คนธรรมดาเขาจะไม่เป็นไปไม่นิ่ง มันกลัว มันโน่นนี่ไปอะไรอะไรก็เป็นไปจริงนะเขาก็ได้รับทราบความจริงนะ
เขาบอกว่าธรรมดาต้องอะดรีนาลีนมันจะหลั่ง แล้วมันก็จะตื่นหัวใจมันก็จะเต้น คนทั่วไป
ใช่มันนั่นเป็นปฏิกิริยาของสรีระที่มันจะต้องมี พลังงานนั้นๆส่วนนั้นส่วนนี้เอนโดลีน เอนโดฟินอะดรีนาลีนอะไรก็แล้วแต่ นะอ้าว